วันนี้ผมจะมาตัดกล้วยครับเพื่อนๆกล้วยหอมทอง นี่ผม ปลูกไว้ มันออกเครือมาสามเดือนแล้วเนี่ย ตอนนี้ สภาพมันคือตัดได้ละ เดี๋ยวผมจะตัดเลย นี่ครับ เราจะ ฟันทิ้งเลยตอนนี้ มีลูกเมื่อไหร่ก็ฆ่าแม่นี่เนี่ย อืม ทำ <laughs> กลายเป็นว่าไปทำต้นพังไว้ซะละ สงสัยไม่ได้กินแล้วเนี่ยต้นนี้ อีกตัวจะได้กิน นี่สุกพอดีเลย สุกคา ต้นเลยเนี่ย นี่ครับแตกเลยเนี่ย เผลอนิดเดียวมันสุกคาต้นไปเลยเนี่ย เกือบจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย นี่ครับ ผลิตเองกล้วยหอมทอง อาจจะไม่อาจจะไม่สวยถึงขั้นไป ขายได้ แต่อันนี้ก็เก็บไปกินเองเลยแบบอร่อยเลยล่ะครับ มีนกมีอะไรมาเจาะ มันสุกแล้วเนาะ เอาละครับเดี๋ยว ผมจะขนกล้วยนี่ กลับไปไว้บนบ้านผมก่อนเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะได้ตัดแค่เฉพาะกล้วยหอมทองครับปรากฏว่า ได้กล้วยเล็บมือนางด้วย ตัวนี้ มาจากตรงนี้เนี่ย ฟันไปเมื่อกี้ ตัดวันเดียวกันเลย ทั้งกล้วยหอมทองเล็บมือนาง เล็บมือนางก็สวยนะครับ อย่างนี้ เล็บมือนางผลจะเล็กๆแต่หอมอร่อยหวานเหมือนกล้วยหอมทอง เขาเรียกว่าพี่น้องกันนะเนาะ เนี่ยครับ ธรรมชาติให้อาหารเรามา ตามฤดูกาล